สบายดีจ้าเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนสวย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นจ้า <coughs> ลงไปหาหน่อไม้เนาะ หว่างสวยหว่างหนึ่ง ลงไปหาอยู่ห้วยจ้ะ สิแกงหน่อไม้มื้อนี้ แกงซำมะปีเนาะ ใส่กะปูกะแป้ง ใส่อิหยัง สบายดีป้าลุงนะลูก ใส่จบดีลูก
สบายดีป้าลุง
เฮ็ดอ้อแอ้นี่นะ มีดังอยู่ เป็นหวัด สบายดีป้าลุงนะเปิ้น สบายดีป้าลุงเลย นบมือขึ้นนำ
สบายดีจ้า
ไม่บอกแบบเปิ้นว่าสบายดีจ้า
สบายดีจ้าป้าลุง
มันฮ้อนพี่น้องอยู่เฮือนนะเนาะ ก็เลยสิมาแกะหน่อไม้อยู่พี้ แคมทุ่งนาอยู่ฮ่มข้อใหญ่จ้ะ ลมคักกะดอก นี่ก็พากันเอาหมาน้อยมาเล่นคนละโตละโต แกงใส่จิหล่อใส่เห็ดปวกจ้ะ แม่ไปหาเห็ดมื้อวานนี้ได้เลยแล้ว บ่ได้แกงแล้วจ่งไว้ จิหล่อก็ลืมเอามามื้อวานนี้ ว่าสิเอาจิหล่อมาลืมซ้ำ แม่แล้วสิหาขุดแถวห้วยนี่ล่ะ ได้จัก 10 จัก 20 นี่ไง หน่อไม้ก็อ่อนๆ <coughs> ลงไปหาสองสามกอหนึ่งได้หลายเติบ เฮ็ดหยังลูก หึ อยากเฮ็ดหยัง กินบ่ลูกชิ้น พากันกินอยู่ อีแม่สิซื้อลูกชิ้นมาไปปิ้งอยู่คันนามื้อแลงกินอยู่
กิน
กิน ได้แม่สิไปซื้อ เอาไปนั่งปิ้งกินอยู่กลางทุ่งนามื้อแลง
โอเค
ระวังบาดมือ อยากได้บ้องมันบ่ ฮะ <laughs> มันแทงขาอีแม่ ถิ่มโลดกะมันแล้วงัวก็มากิน มีแต่แหนงพอดีแกงพี่น้อง ทุบบาทหนึ่งบาทหนึ่ง
แม่ นี่
เออ หน่อไม้ยามนี้มันแกงแซ่บจ้า ที่ไปหาอยู่บ้านเจ๊พลามื้อน่ะแกงคือว่าแซ่บๆ มันอ่อน มันหอม
แม่ โอ้ย
เฮ็ดหยัง เอ้า อันนี้ถิ่มให้หยังลูก อันนี้แนวกิน แล้วสิแกะให้หยัง ฮะ แล้วจะแกะให้หยัง เล่นหมาน้อยนะ มันสิไปละอีดาน้อยนะ ถ้าจะเล่นหมาน้อย
เอามาเฮ็ดหยังล่ะ
เออ เอาไปไว้ที่ใส่ให้มันกินนมแม่มัน แต่ว่ามันสิใหญ่บ่ทันหมู่
ว้าว โอ้โห ขอจบจบ
ว่าสิเลาะเบิ่งป่าขอนก็ยังแดดแฮงพี่น้อง พู้นละ ค่ำๆ 3 โมงพู้นละเนาะ จั่งสิเลาะเบิ่ง แดดอะลีอะลอ ไปหม่นป่าเขายามนี้มันคันคาย <coughs> อ่อนคักอะลีหน่อไม้ แกงหน่อไม้ยามนี้แซ่บสุดจ้ะ เพราะว่ามันใกล้สิเบิดยามหน่อไม้แล้ว ใกล้สิเข้าสู่ฤดูแล้งแล้ว หน่อไม้ก็สิหญ้าป่ง แล้วก็มีแต่ซื้อกิน คันไผปลูกหน่อไม้ก็กินหน่อไม้ปลูกเนาะ แต่เฮามีอยู่กอหนึ่ง หน่อไม้กิมซุง ก็ได้กินอยู่เบิดแล้งอยู่ กอเดียวก็ <coughs> เมื่อยเด้ มันเว้าแฮงบ่ได้พี่น้อง มันอยากไอ แล้วก็เป็นหวัด <laughs> ขี้มูกย้อย แกะแล้วลูก อย่าให้มันหัก แกะนี่ ตัวซ้ำนี่มันจั่งบ่หักนี่ ร้อยหนึ่ง มันน้อยโพดของอีร้อยนี่ลูก แกะตัวใหญ่มัน เอ้า งัวมาแล้ว <laughs> อีหลองมาแล้วลูก ไปเอากล้องมาดูลูก คนหู เร็วๆๆๆ อีหลองมาเร็วๆๆ อีหลอง แล้วแล้วจ้าพี่น้อง อีแม่เอาไปต้มแล้ว ก็สุดก็สินั่งเล่นนี่ล่ะเนาะ มันเย็นดี เมือเฮือนแล้วมันบ่มีลม มันร้อนแบบกอไผ่บังเบิด ต้นไม้เฮือนซานบังเบิด <coughs> อยากไอ จักสิไปหาเฮ็ดหยังเด้ พี่น้องอยากให้เฮ็ดหยังให้เบิ่งแนะนำมาได้เด้อเนาะ คันสิงมปลาในไฮ่นาก็น้ำมันยังหลายอยู่ <laughs> ยังท่วมหลังตีนอยู่ น้ำมันปัดกว้าง ย้าน 4-5 มื้อพู้นบ่จักมันจั่งสิบก จิหล่อก็บ่มีแถวบ้านนี่เนาะ แต่เก่าแถวคันนานี่ แถวบ่อนสาวซื่นนั่งนี่ ก้นแถวนี้ได้ละ 20-30 แต่ปีนี้บ่เห็นจักโต บ่ฮู้มันไปไส มันตายเบิดแต่ตอนใดก็บ่ฮู้ แต่ปีแล้วนี่ก็ยังหลายอยู่ มื้อแลงสิซื้ออันนั้นเนาะ ซื้อลูกชิ้นมาย่างสู่เด็กน้อยกิน สิลงไปนั่งอยู่กลางทุ่งนาจ้า อยู่คันนาใหญ่ เดี๋ยวสิชวนสาววันเบิ่งเพิ่นสิเข้ามาบ่ มื้อนี้เพิ่นไปเกี่ยวข้าวเจ๊แหล แชทหาเพิ่นแล้ว โอเคจ้าเนาะถ้าเบิ่งแกงหน่อไม้อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนแกงถ้าเบิ่งตอนกินเนาะเพราะว่าตอนแกงถ่ายเคยถ่ายหลายคลิปแล้วถ้าเบิ่งตอนกินจ้า
กระปู
จ้าแล้วแล้ว
เพิ่นก็จะอ้างงามกระปู
มีทุกแนวแล้วกินงามกับปู่บ่กับเวยเปิดนะ
อืม
ยับออกมาติลูก
แล้วก็นอนชั่วโมง7-8 โมงเพิ่นก็แล้ว
แล้วกินกับปู
ทำห้างออกคลองว่าซั่นซะ
แม่
ฮะ
คบเกือบแขวหัก
ครบกับแล้วฮักเบิ่ง
จ้ำเอากระปูน่ะ
มันใหญ่เลยกับปูมันใหญ่
เบิ่ง กระปูเฒ่า
ผู้เฒ่ากระพูยัง
ถีบลงไปแถวลุ่มระวังเหยียบลูกมันบาดตีนได้เปลือกกระปูเนี่ยว้าว
ปูหลายพันปี ไม่แม่เราเปิดมาหามันแข็งบ่วันนี้ไปค่ะ มันไปมันแข็ง
ทำไมแกงอ่ะ
แค่กระปูว่าบอกเอาไปมันบอกกลุ่มบักใหญ่เวลามันปนเสร็จ
ให้แกให้ไปกิน
แม่ไปหามันแข็งเลยไปเปิดไว้
มันก็หิ้งแล้วแต่โคตร
แค่คิดพอยามเลยบ่ แค่คิด
ไม่อยากกินอ่ะ
อืม
กิน
อืม ใหม่
ไม่เขาก็เป็นจำที่ลูกเอากับปูนี่ร้อยเก็บกับจำคือเอื้อยนะลูกอ่ะอ่ะมันขาวนะขจันบอกพาไปซื้อก็เอาเงินแม่ผมไปซื้อนมมาให้หมาอ่ะ
แอวก็ใหญ่นะแม่ ร้อยเอาเงินไปซื้อขนมมาให้มาเด้อมันแอวอะยัง
มันกินมันเป็นเรายังไม่กินมันสิตายให้มันกินนมแต่ให้มันกินแต่นมแม่มัน
มันจะแอบ
คิดว่าสิได้บ่ไปลืมจ้ะ
เมื่อแล้วที่ใช้ตุ่มไหมพี่น้อง
ใส่จุ่มกุ้งน้ำได้มาเลย กุ้งมาก่อน
ปิดก้นมันไปเนี่ยมัดก้นมันไว้มันขึ้นไผลืม
ใส่จุ่มกุ้งไว้เลยมาเลยอื่นหาก็ได้ก่อนมันมากอก
เปิ้นไผอยากกินปิ้งลูกชิ้นมื้อแรกแหละถามซื้อขนมเด้อมื้อนี้กลางเว้นอดเอาหามซื้อขนมมันเป็นหวัดกินขนม
ที่ลูกศิษย์แมลงบ้างล่ะผู้อื่นเพราะมันตลาดให้กระตาม
ไอ้กินผัดแอปเปิลกินลายได้ไปห้า
อืมยอดก็คือกันนั่นแหละ
นี่นะแอปเปิลของเธอ
ใส่ในข่าวนะลูกอีร้อยน้ำท่านแต่พ่อค้ำ นะเอื้อยยัดใช่ยัดใช่
ใช่ค่ะเวลาคืออะไรลูก
ได้แค่เอาหมู แม่ไปเอาเถอะหู
หิวข้าวแห้งจนสั่นเบิด
ข่าวเอาไว้
ยังไม่เปิดเป็นหน่อย
คลิปนี้นะเพื่อน แล้วงัวมากิน
ไปนอนอีร้อย เปิดกับไปเรื่อยอีร้อยทั่วไปนอนอีร้อย
ไล่อย่างบ่ตัวนะ บ่เตรียมไล่บ่ใครพูดกันนอก <laughs> ซึ่ง
ใช่ค่ะนะลูก
ไม่เอา เอา
แล้วมากระทิงก็กินกับกระปุก
แล้ว
ลมคักอลีทั้งลมทั้งแดดคือสิเบิดคักเลยอะพุ่น
เขาเอาเหียนเอาเห่งนะร้อย แล้วอันกดน้องก็ค้ามหน่อยนะมันดิ้นกระแดงเหี่ยวกูไปชงว่าเหมือนเจ้าท่านที่ได้เหี่ยวเลย
เออ
เหี่ยวนี่ร้อยแล้ว
มีนับ
มันหาจะเขาทำไม่รู้
แต่ข้อจริงก็ให้กกค้างไปยามมื้อแลงก็เหี่ยว
เขาใช้กันไม่หาย หลุมกกระเดา
มันสิส่งให้อยู่บ่เข้าก็
อ้าวเดี๋ยวสิได้สิแบบบ่50 60
น้ำก็แห้งเบิดแล้วข้าวก็ยังบ่ทันอันนั้นซ้ำยังบ่ทันเบ่ง
ถ้าพอบังนมให้เจ๊มันท่านจะออก มาโขกมากๆเลยแต่นี่ เขาเนี่ยว่าปีนี้ ได้อัน แค่ข้าวชวนไปชวนหนึ่ง
อ้าวของไผอันนี้
เปิด
อ้าวบ่วงเอื้อยนี่ลืมบ่
ถ้าเสพปลาดอถึงเรื่องคือ หากเราถึงไรคนห้ามมันบ่อยากตื่น
เบิดพอดีเบิดว่าชินดับพอดีบ่ คุณ
แม่
หือ
บ่วงเลยเด้
น่ะข้ามข้าวแม่หายนะมันบ่วงอีร้อยเนี่ย
บ่วง
กินลูกมันบ่ได้เพชรดอกแก้มันไม่ก็เลยเปิดยังกินเฉย
น้องเพลงนี้ได้ลองเรียกแค่ของ
ยังก็
เมื่อกี้นี้ได้ลองเล่นกับของ
อืม
กินเลยกิน
กินไวๆแล้วนะข้าวก็บ่ทันได้จักคำ
เอาไม่อันนี้ไม่เนี่ยไม่ใหญ่ต่อยแล้ว
หมักบัวไปอ้าว
มักบวบ
มันบดมันบดได้คุม
อืม
ผม
อย่างคมร้ายกินโลยันกินเผ็ดคือเปิด จังแหลนหัน ก็ไม่พ้นมันเกี่ยวแล้วเกิด คนไปทางฟังดำกับกดน้องลงมาเรียนหาให้
เอาหมักไปเสร็จ แม่เอายุ
ไปใส่ก็ได้ผัดมันกินบ่แซ่บเพราะว่า
แป้งนี่ก็ยังแพงกินอับเปี้ยนเนาะ
ชื่อว่าตัวปีปีหน้าบ่ได้เลือก
ยามเพชรก็ยังไม่กินกับอะไรได้
แล้วใครจะกินข้าวคือหมันแด้
บางคนก็เป็นทำนี่ดอกเนาะ
ข้าวเขาน่ะพออีเก็บมันใส่รถใหญ่เมื่อสงสัยมันมีน้ำในทางรถ มันเป็นตกเน่าถังมันบ่ถังมันถือน้ำข้าวนี่พี่น้องใส่ข้าวงั้น ยามนี้ ข้าวเก่าก็ยังอ่อนอยู่
แม่
ถ้าเขาใส่ข้าวอัน คือข้าวเจ้าเกี่ยวนะยามนี้มันอยากแข็ง
เออหน่อยเรายังเอาไว้กินสองสอบซื้อข้าวเข้าไปตะกี้ว่าจะไว้สอบนึงแล้วว่ามันแซ่บเอาไว้ชอบ
เอากินแล้วบ่
ทั้งอ่อนทั้งหอม
ฮะ
เอากินแล้วบ่
อืม กูไปซักยาแล้วว่าเอาแล้วมึงเอาไปวิน
แม่แล้วกินกระปุกเผ็ด
เอาไปขายเบิดแล้วเราเสียแล้วจงไว้สองสอบนึงเราว่าเสียเอาไว้จงสอบนึงมากินบ่ก็แซ่บข้าวเจ้า
เพชรเข้าไป
ไม่ค่อยกินเขากินเนาะ
นั้น
นี่มันไม่ค่อยกินไปแล้ว
เอาหมื่นละ
ขอเข้า
อืม มันบ่เฮิงตัวละ
<coughs> เออลืมว่าไอเพิ่นมากินบักกะทิ
เขาบอกว่าให้ป้ามาเนาะมันน่ะ เขาบอกว่าให้ป้าเลยเหรียญไปมาผัดมาคู่
ซ้ำสิไอตื้มมื้อแลง
มาไป
อย่าพากันเล่นหลายลูกแล้วเบิ่งอีดำกับอีแพนด้ามาจนเหงา แล้วก็กระต่าย
เที่ยงกับบ้านนะใจจะได้มาแบกเที่ยงก็ได้ เราเห็นอาจจะเอียงก็เคียงนะใช้จะพากันมาหาม
อืม เลยเก็บไปหลังมันเขาเห็น
ไม่เห็นตังนะ ตังท่านสมัยบ่
บ่วงเอ้ยบ่วงเอ้ย
แล้วเปิดมันจะลุก ต้องทราบจะเบิ่ง
นี่ได้นะลงเขาเดียวหนู
เออใส่ไหมคำขาวคำเดียวนะลูก คำขาว
เย้
ใส่ไว้ไว้เบิดคำน่ะก็มีแห้งคำเดียวน่ะก็มีแห้งไว้ไว้คำหนึ่งก็ได้แห้ง
เจ็บมาก
เจ็บก็ใส่เอามือเบื้องบ่เจ็บใส่
จับมัน
เพิ่นก็เอาข่าวใส่ละลาย
โอเคจ้าพี่น้องเนาะมาเฮานี่สิได้ขออนุญาตลาแล้วเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า แม่แสงเป็นหยังลูก แม่แสง แกหน่อไม้แม่บอกว่ากาบหน่อไม้สิบาทเพิ่น